สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมกำลังจะออกไปทำงาน รถสตาร์ทไม่ติดอีกแล้ว ต้องไปเอา ตัวชาร์จ เครื่องชาร์จแบตครับ มาพ่วงครับเพิ่งจะเสียบเข้า ประมาณสัก 20 นาทีก็น่าจะได้แล้วครับ นัดไว้อยู่ประมาณไม่เกิน 9 โมงครับ ก็น่าจะทันอยู่ตอนนี้ 7 โมงครึ่ง สงสัยคงได้เปลี่ยนแบตเตอรี่จริงๆนะครับผม 2 ปีกว่าแล้วเนาะ 2 ปีครึ่งครับ ชาร์จอยู่โน่น ครับ 8 โมงครับผม พอดีร้านปิดก็ออกมาส่ง ตู้ชาร์จ ที่บ้านป้าออครับ หัวเราะกันใหญ่เลยบอกต้องเปลี่ยนแล้ว ต้องดูก่อนครับวันนี้ ว่าจะได้ค่าแรงพอที่จะเปลี่ยนไหม แบตลูกหนึ่งก็ 2,500 2,000 2,500 ต้องดูก่อนครับว่าทำงานคุ้มไหมวันนี้ ต้องรวมที่เดียว อากาศมันเย็นครับ แบตก็เหลืออยู่ประมาณสัก 12 11 เกือบ 12% ครับ แบตที่ค้างอยู่เช็คได้อยู่ มันต้องใช้เผาหัว 3 รอบครับ เผาหัวไป 3 รอบถึงจะสตาร์ทได้ แต่ คือเผารอบนึงมันติดก็มันก็หายไปแล้วครับ 3-4% ได สตาร์ทมันไม่ค่อยดี ไม่รู้จะเปลี่ยนแบตหรือเปลี่ยนไดสตาร์ทดี ราคาพอๆกันครับ อ่ะสู้ไป ไปครับ วันนี้เช้านี้ก็มีแดดเนาะท้องฟ้าแจ่มใสครับผม อากาศก็ อุ่นขึ้นนิดนึงครับ 22 องศาครับ เมื่อวาน 20 วันนี้ 22 องศาเช้านี้ ก็คาดว่า กลางวันคงจะแดดแรง แดดแรงแล้วก็ ร้อนด้วยครับ ไม่มีลม โอ้ ลืมสังเกตดูเส้นนี้เขา วางท่อประปาใหม่แล้วก็ติดไฟโซลาร์เซลล์ครับ อ๋อ เพิ่งจะทำผุดใหม่ๆอยู่เลย ที่ถนนไม่ทำไม่ปรับปรุง แต่ติดแสงสว่างก็ดี ก็ดีครับ งบอบต.บางตะเคียน คนละตำบลกันครับผม คือข้ามคลองมานี่ก็ คนละตำบลแล้ว เพราะผมอยู่ตำบลบางเลนเนาะ อันนี้บางตะเคียนครับ ไปเดินทางกันยาวๆครับผม น่าจะถึงเวลานัดพอดีหรืออาจจะ เลทไปนิดนึงครับ 8 โมงกับ 9 โมง อันนี้ 8 โมงแล้ว จริงๆก็ทำเวลาได้ครับผม แต่ มันรถกินน้ำมันเยอะไปหน่อยครับ ไม่ไหว ก็ไปเรื่อยๆครับ 90 100 ทำเวลาก็ 103 104 ครับ ตอนนี้ไม่มีกล้องวิ่งได้ครับผม เราก็เดินทางกันเลยครับ Let's go ตอนนี้ก็หว่านข้าวแล้วครับ หว่านข้าวข้าวงอกแล้ว ครับ ก็มาถึงบ้านเลขที่5แล้วครับ บ้าน ที่ นาบัวเนาะ บ้านตอง5ครับ ทำบ้านหลังนี้ครับผม นานแล้วล่ะไม่ได้เข้ามา <sighs> จะเห็นเรามาไหมเนี่ย โอ้ปวดขาครับ เมื่อคืนตะขาบ ล่อขาพับ เหนือขาพับขึ้นมานิดหนึ่งตัวเท่าประมาณเท่าเล็บเนี่ยครับ เล็บนิ้วก้อยเนาะ เอาเรื่องเหมือนกันครับ กัดหนึบเลย โอ้โห ตีหนึ่งครึ่ง หลอนเลยนอนไม่หลับเลยครับ ทุกคืนเรียบร้อยเลยทีนี้ ทั้งปวดทั้งไอ้นี่ขับรถมาก็ปวดขาครับผม เดี๋ยวลงไปเรียกเขาดูครับผม เพราะไม่รู้ว่าเขาเห็นในกล้องหรือยัง รอเข้ามาเปิดประตูครับ ไม่รู้อยู่ไหนบอกโทรบอกกันมาเปิดประตูให้ นานแล้ว นานแล้วนะจ๊ะจอดรถรอ ไม่รู้ทำอะไรมั่งครับ ก็มา นิดๆหน่อยๆก็แก๊กๆจะคุ้มค่าน้ำมันรถมาหรือเปล่าเนาะวันนี้ ก็ต้องมาลุ้นดูกัน ตรงนี้คือนาบัวครับผมที่เคยมาทำแต่ก่อนเนาะสภาพก็จะเปลี่ยนไปเยอะครับ กำแพงแต่ก่อนมาไม่สวยก็ทำสวยครับ แต่มันก็ร้าวครับฉาบหนาบ้างบางบ้างเนาะ เป็นกำแพง <laughs> กำแพงเทครับผมไม่ใช่กำแพง ก่อ เทหนาตึกเลยครับ10 กว่าเซน ฝั่งโน้นก็จะเป็นนาบัวครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีใครทำมั้ง เห็นรกๆครับ นาบัวรกๆเนาะ มีแต่ต้นอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ ทิ้งร้างหรือเปล่าไม่รู้ มีบันไดมา2ตัวครับกับเครื่องมือไม่มีอะไรมาเลย กับสายไฟนิดๆครับ ครับ ก็ออกมาซื้อโคมไฟครับผมตอนนี้ โคมไฟที่เมกะ รังสิตครับเพิ่งจะออกมาไม่รู้รถติดอะไรครับผมอยู่แยกเชียงรากใหญ่ ตอนนี้อยู่แยกเชียงรากใหญ่เนาะ ออกทางธรรมศาสตร์นี้ครับ ใครพบเบาะแสมีรางวัลให้ ไม่รู้ว่าติดอะไรทางเบี่ยงหรือว่าตำรวจตั้งด่านก็ไม่รู้ ดู Google Map ไปด้วยครับ แดงโล่เลยตรงแถวนี้ Google Map ไม่เคยไปครับเมกะ <laughs> เมกะรังสิตไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งขาเข้าหรือขาออกเนาะ อะไรเอ๊ะปักหมุดอะไรดีกว่า เพื่อความสบายใจของเรา โอ้ยเขาทำถนนกันจ้า รถก็เลย ชะลอตัวนิดนึง พอไปได้ครับผมลอดใต้ทางด่วนดอนรัตยาครับ ดอนรัตยา โอ้ยมาเจอรถติดอีกแล้ว
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 3214 อีก 1.5 กิโลเมตร
หน้ามอธรรมศาสตร์ครับ ด้านทิศตะวันอะไรดีอ่ะทิศตะวันออกหรือทิศใต้ดี แต่ศูนย์กีฬาครับ ดิสหน่อยๆนะจ๊ะ โอ้ยวิ่งไหลทางกัน โอ้กว่าจะ วิ่งมาถึงนี่ได้ครับ กำลังอยู่วงแหวนตรง อะไรนะเรียกอะไรธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์รังสิต สิริก็บอกให้ไปกลับรถทางอื่นนะ <laughs> สิริโกหกเรา เราไปตามเส้นทางเราอยู่นะสิริ รถติดนิดนึงครับตรง ทางต่างระดับตรงนี้ครับผม ต่างระดับจะม้วนลงกรุงเทพ มี ambulance ตามตูดมา
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปกรุงเทพ
แต่ไม่เปิดหวอเปิดแต่ไฟกระพริบก็ตามมาแล้วกันเนาะ
อีก 600 เมตร ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
ใช้ช่องทางใดก็ได้ อย่างแรงจ้าชีเลยโล่งแล้วมันติดฝั่งโน้นครับที่จะลงไปคลองหลวงครับคลองหลวงมาเจอก็ไม่ซื้อกลับช่างให้เรามาซื้อโคมไฟเสียเวลาเสียน้ำมันรถแทนที่จะซื้อกลับไปเลยจะคิดให้แพงๆซะเลยเมกะเมกะอันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ครับ
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
น่าจะหน้าธรรมศาสตร์เนาะ ใช้เส้นทางใดก็ได้โรงพยาบาล
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนพหลโยธินอีก 800 เมตร
ครับก็ออกมาจากเมกาแล้วครับผมซื้อโคมไฟอันเดียวครับพอดีไปสมัครสมาชิกได้ส่วนลด100ครับตอนแรกก็จะไม่ทำหรอกเพราะไม่ใช่ตังเราก็จะจ่ายให้ราคาเต็มทำแล้วก็ทำเผื่อมาซื้อของรอบหน้าครับเผื่อวิ่งมาแถวๆนี้เผื่อซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเพิ่มเติมเนาะทำไว้ก็ไม่เสียหายครับผมตอนนี้กำลังยูเทิร์นครับยูเทิร์นไปธรรมศาสตร์นั่นแหละครับออกเส้นเดิมกลับเส้นเดิมครับผมไปแยกเชียงรากใหญ่เหมือนเดิมครับไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าตัวนี้ก็จะ5 โมงแล้วครับผมเมกะโฮมโอ้สั่นหน่อยครับรถก็เสียงแปลกๆครับวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วอย่าเพิ่งได้ซ่อมเด้ออยู่อีกสัก3 ปีถ้าได้ซ่อม ให้โล่งๆหน่อยเถอะ5 ปีซ่อมทีก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เด้อ เพิ่งจะได้2 ปีเองจ้า นะครับเราก็เดินทางกันกลับที่บ้านเลขที่555โน่นแหละครับผมนาบัวนั่นเนาะ ก็ว่าจะแวะไปหาน้าจำหลัดนิดนึงครับโทรคุยกับแกแกก็อยู่แถวๆนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหาแกหรือเปล่าวันนี้ ครับก็ว่าจะหนีกลับแล้วครับเมื่อกี้ไปกินข้าวมาครับกับน้าปีชา อันนี้เคลียร์บินก่อนครับ ครับก็ ไปเคลียร์บินครับผมแล้วก็ ขยับพระพิฆเนศนิดนึงครับ ช่วยกันยกโต๊ะนึกว่าเรียกอะไร ถามว่าตั้งถูกคิดไหมบอกไม่ถูก ไม่ถูกก็ขยับขยับก็ขยับ นี่มีต้องมีแบบมีมุก ครับก็ออกแล้วครับผม ไม่มีอะไรครับงานวันนี้ วิ่งออกไปเมกะ ไปซื้อโคมไฟมาเปลี่ยนให้ในห้องน้ำ ต่อสายไฟครับถอดปลั๊กโอ้ ถอดปลั๊กออกต่อสายไฟ แล้วก็โอ้ขออภัยครับ แล้วก็อุดรู สายไฟหนูมันไปงู มันไปลอกคราบอยู่ตรงนั้นงูตัวเล็กๆงูอะไรไม่รู้กินจิ้งจกนะ ก็กลัวงู ยังกลับมันจะเข้าได้นะ มันลงจากฝ้าไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะมันเป็นฝ้าเรียบ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ถอดกล่อง ที่ใส่อะแดป ของกล้อง ถอดแล้วแกะแล้วแกะไม่เป็น ก็ดึงลงมาเองครับก็จะประมาณนี้ครับงานวันนี้ ก็ตอนนี้ก็ 12:45 แล้ว มาเดินทางกลับครับผมว่าจะแวะนะจำหลัดเมื่อกี้ก็คุยกันว่า ไม่รู้จะแวะเขาหรือเปล่า น้าจำหลัดบอกว่าลงสะพานนี้อยู่ ซ้ายมือหรือขวามือไม่รู้งาน ต่อเติม เมื่อกี้ก็มากินข้าวร้านครับผม คนเยอะมาก แกบอกบ้านทรงไทย ทางไหนไหม เลยบ้านแกมาแล้วครับ ไม่แวะดีกว่าให้แกทำงาน ก็โอเคครับผม ก็จะเดินทางกลับแล้วครับ เสียงรถก็ไม่ค่อยจะดี ไม่รู้เป็นไรครับดังวอกๆๆๆเหมือนหอน เหมือนคลัตช์หอนหรือ เฟืองเกียร์ไม่รู้ เวลาเหยียบคันเร่งปุ๊บเร่ง speed ดอกมันจะมีเสียงหอน ผ่านหน้าวัด เชียงรากน้อยครับ เราก็จะกลับเลยดีกว่า อยู่ไปก็ไม่มีอะไรทำเนาะ แบบว่าเล่นๆครับผม ลืม งานก็น่าจะหมดแล้วครับ ถ้า ไม่มีใครติดต่อมาอีกเนาะวันนี้ก็วันที่21แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะประมาณวันที่ ถ้าไม่มีงานจริงๆก็น่าจะกลับบ้านก่อนครับประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็กลับแล้ว อยู่ก็เหมือนเดิมครับ อยู่กลับไป ขุดมันไปตากแดด ไปออกไปอะไรนะ ไปย้อมผิว ให้เป็นสีแทนครับ ตอนนี้ขาวจัดมากเลย ย้อมผิว หนึ่งโลวิ่งอยู่ที่60-70ครับตอนนี้ เสียดายน้ำมัน นะครับ เดินทางกลับบ้านกัน ครับก็ มาถึงบ้านแล้วครับผม ใช้เวลาไป ชั่วโมงหน่อยๆครับ น้ำก็ ว่าเริ่มแห้งแล้วเหลือนิดเดียวครับนก กระจงกระจอกนกเขาครับผมเล่นน้ำกินน้ำเนาะ โอ้ย เสร็จแล้ว แห้งแล้วจ้า ลงเร็วมาก ครับผมสำหรับ EP นี้คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะพา ขับรถเที่ยวครับไปทำงานเหมือนไปเที่ยวไม่ได้ทำอะไรมากมายเหมือนก็ใช้ไปซื้อของให้เขานี่แหละ ก็ เดี๋ยวขอตัวลาก่อนครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไป EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ถอยเข้าเสียบข้างล่างเลย เปลี่ยนรองเท้าก่อน ครับก็ ถอยรถเข้าจอดแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม อุ๊ย เกือบหล่นบ้านไม่ได้ถอยนานแล้ว ไม่มีรถใครเข้าออกเลยเนาะ ครับผมโชคดีมีความสุขเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ